แม่ค้าแม่ค้า ขายไอ้ ไก่ย่างแล้วก็ปลาดุก
โน่นโน่นโน่น
อบโอ่งปลาดุกอบโอ่งพี่น้อง
โน่นโน่นที่เตาโน่นที่เตา
ปลาดุกอบโอ่งสุดยอดอร่อยเลย
ดูที่เตาเลยค่ะ
ฮะ
โน่นดูโน่น
อ๋อนี่เหรอ
ถ่ายโน่น
ลูกออกแล้วเหรอ อ๋อตอนนี้ไม่ลืมแน่ไม่ลืมพี่น้อง
ไก่ย่างครับไก่ย่าง
ไก่ย่างจากไก่ย่างพี่น้องไก่ย่างอยู่ตรงนี้นี่อยู่ทางเข้าปินหนึ่ง ปินเจริญหนึ่งวงเวียนหนึ่ง
ตรงข้ามซีเจ
พี่น้อง เออ ซี เจ เนี่ยตรงข้าม ซี เจ เนี่ยพี่น้องและตรงข้ามฝั่งโน้นมีไก่อะไรนู้น
หันไปที่ซีเจดู
และไอ้ฟ้ามือมีไก่อะไรนะ
โน่น
โอ้ตรงนี้มันที่จอดรถก็มีเนาะเยอะแยะเลยพี่น้อง นะ ซีเจ
โน่นซีเจเห็นไหม
มานานเนาะนะ ซี เจ อยู่ทางโน้น มาจอดรถทางโน้นก็ได้แล้วก็เดินมาซื้อไก่ตรงนี้ข้าวเหนียวส้มตำอร่อยอร่อยต้องร้านยายนาง ยายนางปินเจริญหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเลี้ยวเข้ามาแล้วก็จะมาเจอร้านแกอยู่ตรงนี้ แกจะขายข้าวเหนียวส้มตำไม่ว่าแต่ไก่ย่าง แล้วก็ไก่ย่างก็ส่วนมากแกจะอบโอ่งพออบเสร็จแล้วแกก็เอามาอุ่นกับไอ้นี่อีกทีหนึ่ง
ย่างเตาด้วยเตาก็ย่าง
เนาะ เตาย่างด้วยใช่ไหมเออนั่นแหละก็เอามาย่างกับเตานี่มันหอมนี่
จ้า
ย่างกับถ่านนี่มันหอมเด้พี่น้อง พูดละ โอ้ยแล้วปลาดุกนี่ตัวเท่าไหร่ครับ
ปลาดุกตัวใหญ่มากครับพี่น้อง
ตัวใหญ่ขนาดนี้ ตัวสามสิบ สี่สิบ ฮะสามสี่สิบเหรอโอ้ ไก่นี่ไม้
สามตัวสิบขีด
โอ้โห พี่น้อง
ปีกไก่ดูปีกไก่น่ากินไหมนั่นน่ะ
อือหือ โอ้น้ำลายไหลเลยเนาะจิวนะโอ้โหแกเอ้ยสุดยอดเลยเนี่ย ส้มตำส้มตำพี่น้องว้านั่นโอ้โหของไม่สวยนี่ไม่
มะเขือเทศจ้ามะเขือเทศสวยๆจ้า
ไม่เอามาจัดร้านนะครับพี่น้อง เนี่ย มะเขือเทศดูดิโอ้โห ไข่ อันนั้นมันไข่อะไรไข่เค็มบ่ โอ้โหมีไข่ด้วยพี่น้องไข่ยังไม่พอนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้องไปดูไอ้ที่เขาบอกว่ามันอบโอ่งกันแบบไหน มันใช่เหรอมันมีไก่อบโอ่งเอ้ยมันมีปลาดุกอบโอ่งด้วยเหรอ
นี่สิมาดูสิ
โอ้เดี๋ยวไปดู ไปกันเลยเราก็จะไปดูพวก ไอ้ที่เขาว่าอบโอ่งอุ้ย อุ้ยสุกแล้วสุกแล้ว โอ้โหท่านผู้ชม หานานเฮ้ยวิธีเขาอบแบบนี้เหรอ
ว้าว ปลาดุกอบโอ่งพี่น้องปลาดุกโอ้โห
มันไม่มีควันเนาะพี่น้อง
อลังการมากปลาดุกอบโอ่งครับ
อบจริงๆ ไอ้ช่างภาพจะตกน้ำมั้ง
ระวังลื่นนะระวังลื่น
อือ โอ้ยนี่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 ของแท้แน่นอนนะ ตัวละ สามสิบห้าสี่สิบให้ลาบก็ได้ใช่ไหม
ลาบก็มีลาบกำลังจะลาบ
อ๋อลาบก็ได้กว่านะนี่เจเจใหญ่เขาส่วนนั้นก็ลูก
กำลังจะลาบ
ลูกสาวลูกเขย อ่าช่วยกันสามคนพอสองคนมันไม่ไหวไงโอ้จะทำไงได้ โอเคนะครับเดี๋ยว เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ร้านยายนาง นี่ยายนางขายข้าวเหนียวส้มตำนะครับ อ่าแกโบกมือ bye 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 ยายนางโอ้ ยอดเลยสุดยอด ไก่อบโอ่งร้านส้มตำผม นี่ก็ทางเข้ามาจาก ดอนเมืองครับมาจากตลาดฝั่งโขง เรามาถึงตรงแยกตรงนี้ก็จะเจอร้านส้มตำอยู่นี่พี่น้อง นี่จะเป็น ซี เจ ซี เจ ครับตรงนี้ก็อาจจะขรุขระไปหน่อยเพราะเขาทำถนนอยู่พี่น้อง อันนี้ไม่ใช่รถเขารถ นี่วงเวียนหนึ่งปิ่นเจริญหนึ่งครับท่านผู้ชมนี่จะอยู่ทางนี้ ตรงนี้จะมีเซเว่นด้วยนะนี่ตรงนี้มีเซเว่น โอ้มีทั้งเซเว่นมีทั้งซีเจเนาะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นร้านเนี่ยร้าน ร้านยานางครับร้านยานาง มาเนี่ย ขาย ขายงวดแล้วขายดีมากเลยตอนนี้ ไง ที่เจริญหนึ่ง
ปลาเลยแว่ล่ะปลาสี่โลน่ะ
ร้อยหก ร้อยหกสิบป่ะ
อืม
ก็เหลือ
ค่ารถอ่ะ
เหลือ
ค่ารถ